สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้พี่จะมาดูต้นไม้เดี๋ยววันนี้พี่จะมาพาดูต้นไม้วิเศษนะคะ จากแรกเลยนะต้นไม้ใหม่ นี่อันนี้คือต้นไม้ใหม่นะคือถ้ามันโดนน้ำแล้วเราลูดออกอ่ะมันจะไม่เปียกมันแห้งเร็วมากเลยนะนี่มันจะแห้งเร็วนะ
อ้าวใบนี้ทำไมเล็กลงอ่ะ มันโดนมือแล้วมันเล็กลงอ่ะมันห่อเฉยเลยอ่ะ เออทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
ไม่รู้
ไหนต้นไม้วิเศษต้นไหน
ต้นนี้นะคะ
ไหนดูที่มันวิเศษยังไง
นี่อันนี้มันบางอยู่ นี่
วิเศษยังไง
ก็จะหุบ
เอ้า ทำไมใบมันหุบเองได้มันเป็นต้นไม้วิเศษใช่ไหมทับทิม
ก็จะหลับ ใช่
ระวังนะมันมีหนามด้วยนะ
แต่เราห้ามเด็ด
นี่ลองทำ มันใหญ่สิ ว้าวเดี๋ยวปล่อยดินั่นเอ้ยมันหุบเองได้ด้วย เราชี้ตรงไหนมันก็หุบใช่ไหม
ใช่
นี่พอเราแตะมันปุ๊บ ต้นไม้มันใบมันก็จะหุบเองเลย
น้องๆอยากดูวันไหนก็ทักมาบอกพี่ๆแบบของถ้าน้องๆอยากดูวันไหนก็ทักมาบอกพี่ของจริงได้เลยนะ
เดี๋ยวพี่ทับทิมจะพามาดู อีกวันหลังใช่ไหม
ใช่
วันนี้พามาดูต้นไม้พิเศษใบมันเวลาโดนมือแล้วก็จะหุบอย่างนี้
พ่อทำไมใบนี้เวลาโดนน้ำแล้วก็ใช้มือ บีบออกทำไมมันเล็กแบบเนี้ย
มันก็หุบเหมือนกันไง
อ๋อ
ไม่รู้มันเป็นต้นไม้อะไร
ทำไมมันไม่หุบอ่ะ
นี่ต้องต้นนู้นเนี่ยต้นนี้เนี่ยต้นที่เราถ่ายเนี่ยอ่ะนี่ข้างบนนี่ทับทิมเอามือนั่งข้างบนดิ
ต้นไหน
นี่ เห็นไหม
นี่
ดูที่มันหุบจริงไหมนี่ไงเห็นไหมคะ
พ่อที่บ้านเราไม่เคยเจอต้นไม้หุบวิเศษแบบนี้เลยนะ
วันนี้
มันขนนกเลยอันนี้มันขนนกเลยอะ
แค่นี้ วัน ใช
พ่อเมื่อกี้น้องโดนแป๊บเดียวมันหุบเร็วเลยนะ
่
จริงใบเนี้ย
ใช่เพราะใบมันใหญ่
พ่อ ใบอันเนี้ยมันเหมือนขนนกเลยใหญ่เหมือนขนนกเลยเพราะขนนกก็ใหญ่แบบนี้
นั่น โอเค
มันง่วงมันง่วง
อ๋อใบไม้มันหลับ แล้วโดนมือแล้วมันหุบมันหลับน่ะ
ง่วงมันง่วง มันไม่มีตาแต่มันง่วงมันจะหลับ มันจะนอนกลางวันแล้ว
ต้นมันจะมีหนามนิดๆนะคะเด็กๆระวังนะถ้าพิมพ์บอกดิ
นี่มันจะคือหนาม
ถ้าไปโดนมันจะตำมือได้
อันนี้เล็ก อันนี้เล็กสุดเลยเนี่ย
ดูดิดูดิ
เป็นปะ
เป็นป่ะ ไปดิ
ไม่เป็นอ่ะ ทำไมไม่เป็นนะ
เป็นแล้วเป็นแล้วลูกเป็นแล้วเป็นแล้วเป็นแล้วนู่นเห็นป่ะหุบแล้ว โอเคคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะทับทิมลาก่อนเร็ว เดี๋ยว วันหน้าเราจะพามา ดูต้นไม้ชนิดอื่นกันต่ออ่ะ
ใช่ เดี๋ยวคราวหน้าพี่จะพามาดูต้นไม้ชนิดอื่นกันต่อนะคะ
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย